เอาหวาน หวานเอาห้าชิ้นแล้ว
เอาหวานตัวไหน เอาไส้กรอกอย่างเดียวใช่ไหม
อ่ะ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  เออเดียวก็ได้
ตัดสินใจยากเนาะลูกค้า
ไส้กรอกไส้กรอกอย่างเดียว
เออ
หกตัว
เออ
แล้วก็หวานรสไหนบ้าง
เอาหวานอย่างละหนึ่ง
เขียวเหลืองเผือกโพด
เออ ก็เอาเหลืองเอาเหลืองเป็นสองนอกนั้นอย่างละหนึ่ง หกตัวใช่ไหม
จ้ะ
อ่ะ งั้นมะพร้าวกับเหลืองอย่างละสองนอกนั้นหนึ่ง ตัวยี่สิบ
ทั้งหมดเป็นสี่สิบ
แล้วแล้วถ้าใส่ไข่ด้วยเท่าไหร่ไอ้ตัวไส้กรอก
ไส้กรอกไข่ไม้ละสิบ
ไอ้นั่นไม่ได้ใส่ไข่ต่อใช่ไหม แล้วเอาแค่นั้น
แยกกันหวานเค็ม
ใส่ไปแล้ว
เผือกไม่เอาข้าวโพดกับครีม สังขยา ไส้เผือก ข้าวโพดครีม ไส้กรอกล้วนใช่ไหม ลูก ตังสี่ร้อยเอาไปเลยไหม
มาเอามา จะทำไมอ่ะ
อ้าว พอไปลุงร้อยหนึ่งดิ เดี๋ยวมีโมโหเลยไหมโมโหเยอะมาเลย
เอาไปเอาไปไงเอาไปอะไร
ไม่เอา
แบงใหญ่
ไม่เอาแบงค์เหนือแบงค์เล็กพอแล้ว
แบงใหญ่ใหญ่
โอ้โหเพียบเลย
ไปเขายังไม่ไป
ยังไม่ไปเลย ครบ หกตัวหกตัว